YouTube มื้อนี้เริ่มมี
นะครับเนาะ
YouTube เข้ามาแล้วครับ
สวัสดีทุกคนทุกคนพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพามวล มหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินเดินทางผ่านมานะครับเนาะ มาขอพรนำกัน อยู่ดอนปู่ตานะครับเนาะ จำได้บ่พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ แอดมินมาจุดธูปขอโชค สินกวาดนี่พี่น้องเนาะมาหาพ่อจำ นะครับเนาะ มาจุดธูป อยู่ดอนปู่ตานะครับเนาะ ได้สามตัวได้พี่น้องนะพิจารณาเบิ่งเอา แอดมินมาจุดธูปเมื่อนั้นอยู่ดอนปู่ตาครับผมเนาะ ได้377นะครับเนาะ เห็นบ่ครับ หรือว่า371เนาะพี่น้อง แอดมินก็ได้ เขียนให้ได้สามตัวได้พี่น้องเด้อเพราะว่ากำกึ่งระหว่างเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดครับผมเนาะ นะครับเนาะก็ได้เป็น ร่วมพ้นให้เป็น371หรือว่า137ได้พี่น้องเด้อสำหรับเลขธูปมื้อนั้น แอดมินมาขออยู่นี่ครับผมจุดธูปอยู่ดอนปู่นี่ละ นะครับเนาะ เห็นครับว่าครับ นะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมารอเบิ่ง บรรยากาศไปนำกันครับ
มาอยู่ทางนี้ก็ยูทูบเบอร์เด้อครับพี่น้อง
พอ ครับผมครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับมหาเฮงครับ
ครับผม ครับผม นะครับมหาเฮงนะครับเนาะ โดนแล้วว่าได้พ่อครับท่านอาจารย์ซอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเนาะ ได้ยินว่า
โอ้ยช่องมหาเฮงกับ
ครับผม
ฝากช่องสพระโชคเนี่ยเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
ฝากช่องน้อยๆเนี่ยเด้อครับเด้อ
โอ้ยจากหน่อยอยู่ไสดอก
มหาเฮงก็ได้
ลูกหลาน ใหญ่รุ่นก็ยังว่าสิบสองน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าคือคักเนาะ มาเฮงเกิดรุ่นหมู่ซ้ำเนาะ
ฝากช่องน้อยๆไว้น้ำหมูน้ำพวกนี่ล่ะน้ำ
รอติดตาม
พี่น้ำน้องนี่ล่ะครับ
มานำกันได้ครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับผมเนาะ
เดี๋ยวรออยู่นี่ล่ะพี่น้องรออยู่รอมหาเฮงนี่ล่ะเฮาก็ได้
ครับผมเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้อง
ช่องมหาเฮงก็มาเบิ่งช่องสพระโชคนำเนี่ยเด้อครับ
<laughs>
อย่าสิอยู่แต่น้ำมหาเฮงหลาย นะก็ว่าม่วนกันไปเนาะครับ
ครับผมเนาะ จะมาพ้อกันโดยบังเอิญเนาะครับเนาะ
ครับครับเมื่อนี้ก็มาโดยบังเอิญ
บ่แน่ละ
อาจสิมีตัวเลขโดยบังเอิญงามๆอยู่นี่แหละครับ
ครับผม เราก็ติดตามไปกันด้วยพี่น้อง
เอาเพื่อนเลขอยู่นี่ก็มี29เนาะ
นะครับเนาะ ฮะ
นี่29
โอ้วันที่29
วันที่29
วันที่29นะครับเนาะ
เด้อปูเด้อพศ2559
ครับผม29 2559
2559ครับ
โอ
ครับผม
้
อันไปบ้านเลขที่ปูผุนกัน
29 2559นะครับ
84 8494โอ้เป็นเลขสวยเด้อครับ
นะครับผมเนาะ
นั่นเป็นน้ำแสง
ครับผมเนาะสำหรับเหรียญปู่ตานะครับเด้อ ครับผมปี59ครับผมก็แสดงว่าเพิ่นสร้างความกันกับหุ่น ปู่ทองมานี่แหละครับ เห็นบ่ครับ ครับเหรียญปู่ตานี่ไปหุ้มกรอบแล้วทักเนาะครับเนาะ
โอ
นี่แหละ
้
ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้นะครับเด้อทางช่องมหาเฮงพามวลมหาเฮงม่วนซื่น
ที่จะไปหาปู่ผมยาว
เสียบหนึ่งของหาครับผมเนาะ
จริงว่าจะไปเมื่อวานนี้
เห็นชัดป่ะครับ
แต่ก็ไม่ได้ไป
คือเหรียญปู่ตาครับผมเนาะ
ภาระเยอะ
นะครับเนาะ นี่นะครับเหรียญปู่ตาครับผมเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามรอชมนะครับ
เนาะได้ยินข่าวว่ามื้อนี้พอจำคนมีซอสเด็ดเนาะครับเนาะฝากสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมเนาะ
คือน้ำดำน้ำแดง
มื้อนี้แอดมินเดินทางมาดอนปู่ตาผ่านมาพอดีครับผมเนาะมื้อนั้นมาจุดธูปได้371นะครับเนาะ377หรือว่า311นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
โอ้หาเฮี้ยงบ่
ครับผม ผ่านมาพอดีพ่อ
หาเฮียงกับเบิ่งกูมือเด้อ เบิ่งกูมือแล้วยายหัวขวนเอาของเว้าอยู่
<laughs> ครับผมครับผม
เว้าดีแท้
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง
ดีอะไร
อันหมู่เจ้าสิไปหาแนวหมนเอาเบิดโทษแล้วมาหาเฮี้ยงนี่เพิ่นอยู่ทางเดียวกัน
<laughs>
เราสิอยู่บ้านบ่ดอกมื้อนี้
บ่อยู่แล้วเราสิอยู่ไสก็
บ่แม่นโทรหาเราเบิ่งแหม
โทรหาก่อนตัว
ก็ติดต่อเพื่อนเอาครับ
แต่ทาง
หายังเขียนให้ยายแน่นยายสิถามโทรหาเรายายว่าสิไป
ผม จำไม่ได้แม่
จำบ่ได้ว่าซั่น
แม่ไปกราบไหว้ปู่ขึ้นค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมารอเบิ่งแนวทางจากพ่อจำนะครับเริ่มมื้อนี้
พ่อ
สิ
เดี๋ยวพ่อนั่น
มีตัวใดฝากพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวผูกแขนให้เพิ่นกันเด้อ
หัวครับผม
เดี๋ยวให้เราให้พ่อ เขียนเบอร์โทรให้ยายนะยาย
เพิ่นบ่รู้จักว่าซั่น
ยายสิโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ยายสิบ่ได้แวะไป ยายสิเข้าไปหาเพิ่นไปไหว้กราบปู่เพิ่น
ครับผมก็คือบรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศอยู่
ผูกแขนนะ
ดอนปู่ตาครับผมเนาะ เอามาซองเบิ่ง ไปนำกันครับ
เดี๋ยวมาส่องเบิ่งหอปู่นะครับก่อนที่เข้าไปหาพ่อจ้ำนะครับเนาะ
แล้วเราติดตามไปนำกันได้อพี่น้องเด้อสำหรับศาล ชัดเจนไหมครับ
เป็นหอนะครับหอปู่นะครับ
เอารอบเบิ่งบรรยากาศไปกันนะครับว่าคนกำลัง ทำพิธีผูกแขนอยู่นะครับเนาะ
โทรหาเพิ่นก็เพิ่นบ่อยู่เฮาสิบ่ได้ไปหานะ
มันคือได้กว่า
เนาะเดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศไปกันครับผมสำหรับมือเนาะ
บ่เคยมาหลายก็เลย หลงที่หลงทาง
บ่เคยมาจากเทียบ่ค่ะ
บ่เบิ่งแต่ YouTube นี่ล่ะเบิ่งตลอดแต่ว่าบ่เคยมา
ค่ะ
บ่เคยมาครั้งแรกในชีวิต
ฝากช่องน้องใหม่นำเด้อค่ะ
จ้า เบิ่งที่ช่อง
เนี่ยเรียกมันได้ตัวเดียวก็เรียกจุดธูปมื้อ
แม่น้อยพารวยค่ะ
ครับผม
เนี่ย
โอ้
เรียกเพิ่นมาบอกได้สองสามมื้อแล้วมันได้ตัวเดียวกับจุดธูปมื้อนี้เลย
ครับ
6966
ฝันว่าย่ามาบอก
ฝันว่าย่ามาบอกเนาะ
ย่ามาบอก บัดนี้เราอุ้มเด็กน้อยมานำ
ครับ
เอาเลยน่ะซิม
เราอุ้มเด็กน้อยมานำเด็กน้อยผู้หนึงเด็กน้อยผู้ชายนึกเราสิให้ปัญหาบ่
ครับ
ครับ
มันจังไดก็บ่รู้จัก
เอาใส่ล่ะให้เอาโลด
อืม
บัดนี้แต่ว่ามาจุดธูปมันได้ตัวเดียวกันบัดนี้
ครับ โอ้นะครับ
350
350 64
อันเราบอก
69
เราบอกตัวแรกเราสิบอกตัวนี้เลย
โอ้
เราสิบอกสามตัวก่อนแล้วเขามาบอกตัวนี้
ครับ
แค่นี้ล่ะ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นกันไว้ซื้อตัวสี่หานี่
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้บอก
ตัวสี่หากันไว้ซื้อนะครับเนาะ
เรียกกันเลย
649
66ก็
66ก็แม่น
ครับผม
ซื้อมาแต่เลขอยู่นี่
อืม
นี่เราบอกตัวนี้แล้วนี่ตัวนี้เพิ่นกันไว้ซื้อ
ครับผม
ถ้ามันหลุยลงมา
บอกตัวใดก็แท้บ่
เนี่ยสามตัวเนี่ย
โอ้
บอกนี่หนึ่งสองสามตัว
อืม
เราบอกอันครั้งแรกเราสิบอกตัวนี้ค่อยบอกไล่ลงมา
ครับผม มีสามตัวแล้วครับเนาะพร้อม มีสองตัวพร้อม พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
350บอกค่ะ 64 69 6 45
แต่ว่าคนไปซื้อเขาได้66อยู่มื้อนี้ใบลอตเตอรี่
<laughs>
ว่าลูกลากลับได้บัด
เออไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
เอาพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งงวดว่างั้นมันก็เข้าอยู่ทั้งล่างทั้งบนอยู่
ครับ
แต่ว่าปันมือเลขสิออก
กลับแล้ว
อืม
เดี๋ยวหน้าก็เจอกันไหมเฮา
เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
จ้าจ้าจ้าสาธุสาธุ
มันนั่นบ่ได้ลงมัน YouTube เพิ่นมาบอกมือเลขสิออกมื้อเช้า
โอ้โค้ง
งวดว่างั้นน่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วบ่พ่อ
เออยายเราก็ได้เยอะหังบ่เกินพันสองพันดอก
พ่อจ้ำสวัสดีครับ มาที่หลังครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ล่ะ เรียกกัน
เพิ่นบอก
ย่ามาบอกได้หลายมือละ3-4 มือแล้วแต่ว่ามาจุดธูปมันได้ตัวเดียวกันบ่เนี่ยนั่นธูปนั่นจุดว่างั้นน่ะ
ครับผม
โอ้เป็นจังซั่นติพ่อจ้ำ
มันได้ตัวเดียวกัน เพราะว่าเพิ่นนั่นพระเมืองอุดรเพิ่นหลงทางมาเด็กมีโชคมีลาภมันเลย จุดธูปขอน้ำเพิ่นมันไม่ได้ตัวเดียวกันนะที่บ้านเนี่ยกับที่ย่าไปบอกกันน่ะ
เอ่อ
อืม
649
นี่ย่าบอก
มันก็ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
มันได้ตัวเดียวกันคือมันได้
ย่าบอก64บอกพ่อจ้ำ
ย่าบอกตัวนี้แล้วก็มาบอกตัวนี้
โอ้ ครับ
นี่ล่ะอันนี้กันไว้ซื่อๆเนี่ย
โอ้ยถือกัน
ปาดเลขย่าเหมือนตัวนี่พี่น้อง
คือมัน มันจะเลี้ยงย่า
หาตัวกัน
แล้วอุ้มเด็กน้อยมาให้ในความฝันน่ะ
โอ
ปาดปาดปาด
โ
้
ปาดปาด
อ้นะครับ
อุ้มเด็กน้อยมาให้
เพิ่นอุ้มเล็กน้อยมาให้
เด็กน้อยผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ก็เอาน้ำเล่าคือเก่าน่ะอุ้มเอาน้ำเล่าอยู่
โอ้ครับผม โอ้
มันเราสิไปให้ปัญหาอหย่างสินี้
อืม
แต่ว่างวดว่างันงวดที่ผ่านมาฝันว่างูใหญ่เกี่ยวกันมา
ครับ
ครับ
อันเลี้ยวค้อนฟาดหัวมันก็ตายจะงองอยู่ย่าอย่างเงี้ยบัดอันตีใส่เจ็ดหารถ
<laughs> อ่า
แล้วก็ได้อยู่
มันก็มีโศกอยู่เนาะคุณ
โอ้นะครับ
กับอันกับเพิ่นเอาบอก8
แม่
2 16เด้อนั่นมันก็ซ้ำกลับเอาก็ได้นอนบ่
ครับผม
ครับ
แล้วบอก 16
ว้าย มันก็บอกถึงเลยแล้วเนาะ 8 2 16
ก็ซ้ำเขาเต็มๆนะครับ
8 2 16เด้อว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่างวดนี้มันเพิ่นเอาบอกตัวนี้ละแต่มันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
อืม อ่า
ครับ
เฮาก็ฝัน
ฝันโดนแล้วบอกพ่อจำ
วังได้ 2-3 มื้อแล้ว ฝันแต่มื้อผู้ผาแดงมาผู้ผาแดงเราก็ถามอยู่ข้อยก็บอกเราอยู่เรื่องตัวนี้
ครับ
ผู้ผาแดงมามื้อก่อนนี่บ่
ครับเมื่อก่อนนี่ครับ
เปียเราฟังนำอยู่
เมื่อเพิ่นที่เพิ่นไปล่ำอยู่พุ่นเนาะ
มันคลิปหลายแล้วมันก็เลยบ่ได้ออกบ่ได้ลงสินะ
ครับครับ
ของตัวเด่นก็ในคลิปนี่ล่ะ
แต่หัวแต่ได้พอกันมาเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มีโอกาสแวะพ่อจำเมื่อวานก็ได้เข้ามาคือกันเมื่อวานก็ได้
ก็ลงไปหน้าเนาะไปเฮ็ดหน้า มื้อนี้ก็ว่าสิไปหน้าที่เพิ่นเพิ่นลงทางมาอันเห็นเฮียนประจำอยู่ไสเนาะว่าซั่น
เออมาถามพอดีดีกว่า
ก็เลยได้
อืม
จังว่าพาเพิ่นลงมา
ทะเบียนรถเพิ่น
ตัวใดพวกนี้บ่ได้เบิ่ง
เขียนทะเบียนลงน้ำในพ่อจำ
ทะเบียน
ทะเบียนรถสำคัญนี่คือขั้นงวดก่อนที่มันหลงมามันก็ออกเด้อ
คันได้ลงมาสอบเป็นนี่
โอ
ครับ
ตัว้ใดทะเบียนตัวใดบ่ได้เบิ่งนี่
นะครับ สอง
287ครับ
ลองแบบที่บ่
ครับ
โอ้เลขทะเบียนเนาะ
ครับ287เพราะว่าเที่ยวที่แล้วพ่อจำเขียนไว้ออกโกนาพอดีได้61พอดีเลย
ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถที่เพิ่นลงมา2บ่
287 ครับ
287
2 8 7อัน
สอง
ขั้นใดลงมาออกรถ
นี้ รถลงมาสอบเป็นนี่เนาะ
ครับ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับผม 287 นะครับเนาะ
เพราะว่าผู้ติดต่อเพิ่นมาจังซี่นะ
ครับ
ครับ
ถ้ามึง
บ่แน่เด้เนาะ
ว่าแน่นะครับเนาะว่าแน่อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ครับ 287เด้อพี่น้องทะเบียนรถที่หลงมานี่ครับ
หลงไปไกลที่เพิ่นว่าไกลไปกลายไปนี่ไปฮอดเตาไหน้ำพังไปพุ่นน่ะ
งวด
อ
กลับโง่ขึ้นมาอีกื
ม
อ๋อนะครับ
กลายไปนี่อยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าดอนปู่อยู่นี่
<laughs> เออคนบ่รู้คือบ่รู้เนาะพ่อเนาะ
งวด งวดก่อนนี่รถหลงมาเนาะพอจำเนาะ
เออก็ได้เว้าอยู่เนาะ
ครับ
61 เนาะ
ว่า
61เลยนำหน้าทะเบียนก็ได้
อืม
ออกเลย ออก61งวดนี้นี่เลขงามเด้อพี่น้อง287นี่พี่น้องไปตัดเอาครับ
เออคันมากก็ค่อยเอาเนาะ
ครับ
ครับ
มันก็
ก็มี28 27ก็ได้
แต่ว่าคนรถหลงมาสอบบอกคือบ้านเนาะ
ครับ
ครับ
สอบมังหลายเที่ยแล้ว
เห็นหลายเทียพอจำว่าให้ฟังเนาะออกสุเทียพุ่นละแม่
เออ
ตั้งแต่ก่อนๆคือกัน
ตามหลงมาเนี่ยพี่
ครับตามที่เบิ่งรถคันใดที่หลงมาดอนปู่ตานี่สิมักสิออกผู้อาจสิบันดาลให้
แม่นเพิ่นบ่เคยมาจักเที่ย เพิ่นเบิ่งแต่อยู่ในคลิปว่าซั่นเพิ่นถามหาอยู่
ครับ
ถามหาสอผ้าสวดมหาเฮงเพิ่นถามว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ว่า
อ๋อครับ
อืม
ครับ
ครับผม
อ๋อเห็นบ่อย่างบ่
ถ้าถามหาช่องหวยก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> เนาะ ช่องหวยเนาะครับเนาะก็
เออเพิ่นก็สิถามหาช่องหวยคือว่านั่นล่ะ
อ้อมแอมกันเนาะครับเนาะ มักเสียงโชคนะครับเนาะ
ครับ
มันเกิดกระบองแรกสร้างเนาะ
ครับผม
ผู้ใดก็อยากได้คือว่านั่นน่ะ
อืมให้ถือนี่เนาะพ่อนะวันที่หนึ่งเนาะ
เออแม่นของเฮ็ดหน้าปังเบิดปีก็ได้หมื่นสองหมื่นเนาะ
<laughs> เออ
เพิ่นว่าไปค่า10 ปีก็บ่ท้อได้หวยดีเที่ยนึงว่าซั่นบอกเพิ่นว่า
อืม งานสั่นเหรอครับพี่น้อง
ผู้
อืม
ผู้เพิ่นมามื้อใดมื้อวานนี่บ่นะ โอ้มื้อผู้พระแดงมานั่นบ่
ครับ
หลานเพิ่นไขมาได้ไสบุว่าให้ประจำเป่าให้เศร้ากระหม่อง
อ
โอ้
ขี้
ืม
นะครับ
ฮ้อนปานไฟเนาะแล้วตวนเพิ่นตอนนี้อันอ้ายแก้เสียน้อยๆน่ะ
ครับ
โอ้ครับครับที่เพิ่นมามื้อนั้น
แมนอยู่นอนไข่อยู่นะ
แล้วตวนเลยว่าได้คนสิเป่าให้ว่าซั่นมาเป่าให้อยู่เฮียน
แดงตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่ พอจำเป้าให้เจ้าก็
ได้เศร้าให้ก็เศร้ากระหม่องว่า
โอ
โอ้
้
ไม่เห็นอยู่ใน
นะครับ
คักๆเนาะครับคักอีหลี
น้อย
ขี้ฮ้อนปานไฟใบแล้วตวนเล็กน้อยอันนี้
โอ้มีแต่ตัวเลขงามๆเด้อครับพี่น้อง64 69โดยเฉพาะ69นี่พี่น้องมีเท่าใดขายหน้าใส่เลยครับ
<laughs>
โอ้
อืมจังไหนจังวางสั่นค้รับผม
โอ ตรงใจตรงใจอาจารย์สอนแล้วครับ
อ๋อ ขายเขาไม่ใช่เลยบ่ครับ
โอ้ขายเขาไม่รถเขาไม่มีแต่
เอ
350
ขิง
อ
นะครับ
เนี่ยครับ
64นะครับ
มันหยาหลายปี
<laughs>
69 นะครับ
นี่
เออ
45นะครับแล้วก็ 66นะครับ
อืม อืม
แนวมักมันบ่
มันมีแต่ดอกไม้
ส่วนตัวเลขทะเบียนรถที่เพิ่นหลง
อืม
งวดนี้ตุ่มใช่เลยครับ
มานะครับ
ครับผม
69พี่น้องตัวเดียวโดด
287นะครับ 287 นะครับเนาะ
โอ้ยฟันมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ๆฟันธงครับ
จานซอฟันมาแล้วเนาะครับเนาะเออ
ๆ
แต่ว่ามันก็อยู่ในนี้แล้วพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
งวดว่าหันถือใจเพิ่นนะ
คือพศคนมักเนาะครับเนาะ
ครับ เลขมักเลขตรงใจครับ
อืม
มีแต่เลือกมากมันบ่
ครับตรงใจอาจารย์สอนแล้วครับตัวนี้ปูให้พอดีโอ้ย
อืม อ่า
ครับ
มันก็ไม่จุดธูปได้นำกันเนาะ
นี่เท่าใดก็หมด หมดมี
โอ้
มาได้
แล้วเนาะ
นะครับ
ทุ่มหมดมีได้อครับพี่น้อง69
อ่า
<laughs> จงไว้ทา
จัดนะครับข้าวจัดนะครับเดี๋ยวจะมาท่านนะครับเด้อ
<laughs> จงไว้แต่ซื้ออาหารเย็น
เดี๋ยว
เออ
น้ำนะครับ
เออ เขาบ่ต้องเอาขึ้นเล่าเลยเนาะ แลลวงหลวดพี่น้องเอ้ย
แล่นลวงเลย จัดตามอาจารย์ซ้อว่าซั่น
เออ แลลวงเฮียนเลยเนาะพี่น้องจัดโลดพี่น้อง
ได้แท้ละพี่น้องงวดนี้ ปู่เพิ่นให้แล้วพี่น้อง
เข้ากันเป๊ะ
เหล้าบ่ต้องใส่เขาแล้วเอาไว้จะใส่เงินแทนซะ
โอ้ย แม่นแม่น ใส่เงินแทน
เพิ่นบ่มีให้เราเพิ่นบ่ใส่ดอกเราตัวมือเพิ่นใส่สาง
พี่น้องเอ้ยสำหรับ
ไปสางไงเลยโกดังใหญ่ๆนะ
เออ เอานะครับเนาะตามนั้นแหละ
เพิ่นบ่มีหม้องเก็บ
เพิ่นมีหม้องเก็บเพิ่นไปเก็บไว้ในโกดังพุ่นน่ะ
พี่น้อง
มื้อนี้ว่ามันนัดกันเนาะ
ครับผม
แม่นครับ
เห็นหลายช่องมื้อนี้
เอาเลขมันสิออกมันเป็นจังซี่ล่ะพ่อจำ
เอ อร่วมพ้นนะครับเนาะ
มื้อนี้ร่วมพ้นครับพี่น้องมื้อนี้
ร่วมพ้น เออ
รวมคนคนชอบหวย
มือโชคมือ ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ร่วมพ้น
เออ เออ เออ
YouTube มาโดยที่บ่ได้นัดหมายอีกต่างหากครับ
ครับ
หลายช่อง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
ปกติว่าสิลงไปหน้านี่ว่างั้น แต่งตัวไปหน้าแต่ผ้ากับยังนุ่งผ้า
<laughs> อืม
ครับ
ไปหน้านี่เนี่ย
ครับผม
มันเปียงนุ่งไปหน้า
เลี้ยวรถมาเจอพ่อจำพอดีเนาะจักสิตรงบ่ครับ
เออ ตรงๆเลยเตี้ย
โอ้ตรงครับตรงครับตรงใจครับ
เออ
เอาไปท้ายเอาเนาะ
ตัวเลขก็ตรงใจครับเอา
เอาไปท้ายเอาคักๆเด้อ
ครับผม
พี่น้อง
ครับ
เอา
แคปไว้เขียนไว้เด้อครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
แคปไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
สวยๆครับ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดนี้นะครับ
แต่ว่าสวยกับแต่งงานไปหมดแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ท่านบ่มักก็อย่าเอาผ่านไป
ครับผมเนาะ
เอาตัวมันมักเจ้าของ
คันบ่มัก ผ่าน ฟันได้คือกันหรือว่า ได้มากคือกันกับ
เลขทูป
ทุ่มบดมีรถพี่น้องเด้อ
แต่เก่ายาเพิ่นมาบอกปีกายกับตัวนี้ล่ะ
งาน
เออช่วงหนาวๆนี่เนาะพ่อเนาะ
ยามนี่เด้เนาะพ่อจำเนาะ
ยามนี่ล่ะเราบอก64ตัวเดียวปีกาย
เอ
นั่น
อมันสิมาอีกซะบ่เนาะบาดพี่น้อง
ไปจังว่า
ยามนี่ล่ะพี่น้องอย่าลืมอย่าลืม
ยามนี่ล่ะปีกายเรามาบอก
ครับครับ
ปีไก่ที่เราบอก64 ตัวเดียวเลยนะครับ
แม่นเราบอกตัวเดียวเลยว่าบ่ได้กลับเลยปีกาย
โอ้นะครับ
บอกตัวนี้เลย
อาจจะเป็น46ก็ได้นะครับงวดนี้เนาะ
แต่ว่าปีนี้จักสิคือปีกายมันบ่คือเนาะ
อืม
เว้าปีที่ผ่านมาซื่อ
ครับ
ครับ
เอาพี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะครับก็ขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ครับผมเนาะ อืม
เขียนไว้แคปไว้เด้อครับมื้อนี้ครับ
ครับ
สวยครับเลขชุดนี้ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลขถูกกันเด้อ
อืม
การ
ขอบคุณพ่อจำหลายๆครับขอบคุณ
เอาละครับผมเนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับผม
เอามี
ครับ
ขอบคุณ
โชคมีลาภ
ผมเนาะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ทุกคนเด้ อ
ตามนั้นแหละครับผมเนาะพี่น้อง
ครับ
เอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลขถูกกันครับบัดนี้
นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ นะครับเนาะ เลขธูปครับผมเนาะ649นะครับเนาะ ตัดเลนเอาพี่น้อง6494กับตรงกับเลขงามาบอกพอจำนะครับเด้อ เอาตามนั้นพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ ขอให้โชคดีมีไส้ไปนำกัน อย่าลืมขายเขาไม่
ใช่ครับไม่ใช่
อาจารย์ซอคนแนะนำนะครับเนาะ เออ หกเก่าเพราะว่าเพิ่นประทับใจสุดๆครับสำหรับงวดนี้เนาะอาจจะตรงใจกับเลขสูตรเพิ่นกับพ่อจัก นะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม
อีกร่มมากเด้
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ